สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ เติมสต็อกให้อีกแล้วกับรถ เอส ยู วี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ห้า ที่นั่ง หรือมีบางคันที่เป็น เจ็ด ที่นั่งด้วยนะคะ ประจำสัปดาห์นี้เนาะว่าจะมีคันไหนน่าใช้ สองคันนี้นะคะ พี่ๆน่าจะเห็นผ่านๆตากันไปแล้วนะ มิกกี้เนี่ยจัดตัวท็อปมาให้เลยนะคะ ในงบเบาๆ คุณพี่ไม่ต้องจ่ายแรงเหมือนป้ายแดง แต่ได้รถสวยใช้งานน้อย รับประกันจากศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ อย่างตัว Honda HRV มากันในให้แบบจัดให้เลยคุณพี่รุ่นตัวท็อปนะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส อี เอช อี วี เลยคุณพี่โฉมนี้นะคะเขาได้บอดี้ทรงคูเป้และจัดตัวดีไซน์ด้านนอกมาเนี่ยล้ำสมัยมากๆเลย หลังคา glass panoramic sunroof มีให้นะคะและไมล์หลักหมื่นทุกคันเลย ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับความประหยัดน้ำมันที่พี่แลกได้ไปเนี่ย ไม่ต้องจ่ายแรง save cost จากป้ายแดงไปถึง สามสี่ แสนเลยนะคะเขาเปิดตัวอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้แค่ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อย่างตัวสีดำเนี่ยคุณพี่บอกได้เลยว่าสีบอดี้ตัวรถนะคะ ยังไม่ fade ยังเงา ยังมีความ glossy เหมือนป้ายแดงอยู่นะคุณพี่รอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยรับประกันประวัติให้ ไม่ได้เอารถชนหนักเกรด B เกรด C นะคะ เกรด F มายำแล้วก็ทำขายใหม่แน่นอน อันนี้คือคัดมาให้แล้วทั้งประวัติทั้งโครงสร้างตัวรถนะคะ เกรด A ห้า ดาว รับประกัน warranty ศูนย์เหลือเต็มเลยคุณพี่ กับรถปี ยี่สิบสี่ เลยนะ เขามีทั้งรับประกันระบบไฮบริดให้ แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์ทั้งสองคันผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะพี่ๆ คันนี้เนี่ยไมล์แค่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะคะ คุณพี่ค่ะป้ายทะเบียนสวยด้วยมากันในสีเทาดำเนาะก็ออปชั่นเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ขับสนุกด้วยความที่เขาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวกับเครื่อง วีเทค นะคะ และไฮบริดประหยัดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยทักมาได้นะคะ หรือจะข้ามไปอีกฝั่งอย่างตัว Cross นะคะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะคุณพี่ ตัวนี้นะคะก็มากันในสีดำป้ายทะเบียน สาม หลักได้ไปตามนี้เลยนะ ราคาเรามีหน้าป้ายให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดแต่ละรุ่นตัวรถเนาะนี่เลยคุณพี่ หกเก้าเก้า กับไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเขาเนี่ยก็รับประกันไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด กันเลยค่ะพี่ๆ สีบอดี้ตัวรถอาจจะไม่กริปจะไม่ glossy เท่า HRV นะ แต่เราล้างขัดสีเคลือบให้นะคะ อีกรอบแถมก่อนส่งมอบนะคะพี่ๆ ตัวนี้ก็ราคาดีมาก หกเก้าเก้า เนาะ จากป้ายแดงเปิดตัวอยู่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะคะ กับรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium มา มาดูกันต่อค่ะคุณพี่ ตัวนี้นะคะ HRV ตัวรุ่นเบนซินล้วนยังมีให้อยู่นะ กับราคาถ้ามองว่าเป็นตัวไฮบริดเนี่ย อาจจะยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจมิกกี้มีให้เป็นตัวรุ่นเบนซินล้วนด้วย รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ มากันในปี ยี่สิบ เลยกับสีเทาดำนะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า จอทัชสกรีนกล้องถอยครบคัน บอดี้ตัวรถไม่ได้เล็กไปกว่า Corolla Cross เลย ก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากได้รถสักคันหนึ่งที่ขับง่ายๆ สบายๆนะคะ องศาเลี้ยวดูไม่ยุ่งยาก แล้วก็ขับขี่คล่องตัว ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มากันกับ Cross อีกทีหนึ่งค่ะพี่ๆ ตัวนี้เนี่ยรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety มากับการตรวจรถแล้วนะคะกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ช่วงล่าง โครงสร้าง บอดี้ตัวรถ ระบบ engine ระบบชุดเกียร์นะคะ ระบบการใช้งานต่างๆ รวมแม้กระทั่งสีตัวถังเนี่ย ตรวจให้ครบถ้วน มีรายละเอียดการตรวจรถนะคะ ส่งให้ดูได้เลยนะ ถ้าพี่ๆ แอดไลน์มาเบอร์ด้านล่างที่เห็นนะคะพี่ๆ คันนี้ตัวท็อปสุดเลย ป้ายแดงเขาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณเกือบล้านสองเลยนะพี่ๆ วันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์เก้าหมื่นเหมือนกัน รถปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็ด้านบนนะคะ มีหลังคาสลูปให้แล้วเรียบร้อย ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะสีเทอร่า รอสซ่านะคะ อันนี้ก็ถ้าพี่ๆสนใจแจ้งได้ทักได้นะ เดี๋ยวมิกกี้ส่งรายละเอียดรอบคันให้ดู ออปชั่นตัวท็อปของ Corolla Cross นะคะที่เหนือไปกว่าตัว เอ่อ HRV เนี่ยคุณพี่ ดีไซน์เขากินขาดอยู่แล้วกับ HRV นะคะ แต่ตัวนี้เขามีเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะพี่ๆ แล้วก็ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็มาครบคันเหมือนกันนะ ถ้าสนใจพี่ๆก็แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกคันนึงที่อยากจะให้ชมตัวนี้คุณพี่ หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปจากตัว Hybrid Premium และ Premium Safety เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษมากับรุ่น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะ เป็นตัว Hybrid Premium Safety นะคะ แล้วก็ไปใส่ชุดแต่ง จี อาร์ รอบคันมา อันนี้ก็คือยังได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แล้วก็หลังคาซันรูฟเบาะปรับไฟฟ้านะคะ Blind Spot Monitor Toyota Safety Sense แล้วก็ระบบ T-Connect นะคะ แต่ว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะ เป็นโช้คเฉพาะ setup ของ จี อาร์ เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันด้วย ทำให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้น อันนี้คือสีเดิมโรงงานเลยนะคะ สีบอดี้เขาจะเป็นสี two-tone เนาะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้น สนใจออกรถดูรถทักจองรถนะคะ พี่ๆติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลย กับมิกกี้เพชรยนต์นะคุณพี่ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตให้ประมาณนึง อยากได้ข้อมูลคันไหนเพิ่มเติม แจ้งติดต่อทักแชท แอดไลน์ที่เบอร์ด้านล่าง หรือโทรติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเช่นเดียวกันได้ทั้งโทรและแอดไลน์เนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ